มีเพียงแค่เธอเพียงผู้เดียว เห็นมองได้ไหมนะโอ้ยแอเอาอบมาเอาไอ
ได้มามึง
จะได้ไม่ต้องเชียร์บอลคนเดียว
มึงอาจจะหลุดยาก
ได้
มันดีอยู่ไหมจ๊ะ
พอรถมึงจะเสย
5/1นะ
ต่อ
เห็นแล้ว
อ๋อ
เติมอีก
ลูกหนึ่งเหรอ
50,000
มึงชนคันหน้า
0.5/1
มึง
กี่แสนนี้อะไร50,000เพิ่มอีก50,000
มาแล้ว วันนี้จะไม่ตกได้ไง
แฟงอยู่ป่ะไอ้แฟงอ่ะ
60ต่อ
ตกกันทุกทีมแล้ว
ใช่
พี่ว่า
ในบ้านด้วยโดนหน่อยวะเตะขาหาอะไรให้หักให้หัก
เออ
70อะต้อง70
ยิงต้องมียิง
มีเสมอลุ้นเสมอ
เสมอลุ้นเสมอ
ใช่
ที่คนจะขาย
กูมีตังค์ซื้อ
ตอนนี้นะ
เออสะสมไว้
ลุงเป็นไรลุงไม่พูดเลยอะ
อะไร
เป็นไรไม่เงียบจังอะ
เพิ่งมา
อะไร
อะไรอะไร
ก็เพิ่งมา
อะไร
ก็เพิ่งมา
เฮ้ยพี่ตีอย่านะครับตัวแบบโบโดต้าผมนะ
เฮ้ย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 มาเชมาเชเนาะกองหลังมาเล่นมานี่ดิมาเชมาเชเราอะมาเชเรามาเล่นหลังดิมาเชเรามาเล่นหลังดิเอออย่างงี้แหละมาเชเรามาเล่นหลังให้หมดเลย
พวกคนรวยเว้ยพี่ตีดูพวกคนรวย ดูพวกคนรวยเว้ย
มาเชเราจับกลุ่มกันสองคู่นะแบบสับสับให้ตายนะ
รถคนขับรถกบอยู่แถวหน้าเลยคนขับรถกบอ่ะปั๊มเลย
มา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 เชเล่นหลังมาเชเล่นหลังมาเชเล่นหลัง
ไม่อยาก
ไปไปเองคนเถอะ
ตรงเลยติ๊ด
เดเวลา จะได้รับไปกันแล้วโซล
มามาเชมามาเชมานี้มาเชมาเชมามาไม้มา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 เล่นหลังเล่นหลังเล่นหลังอ้อมไปเลยนะมึงจับตัวหลังเลยมามาสับไป
นั่นแหละนั่นแหละ
สวย ลองไม้ลองไม้
ไปไหนตายจุ๊บไปไหนด้วยจุ๊บไปไหนด้วยแล้วแล้วมามา
เพื่อนตายเปล่าเพื่อนตายได้หน่อย
มาเชลต่อมาเชลต่อสับโป้งไปสวยจัดสวยจัด เฟี้ยวมาเชมามาเชมา ข้างหน้าข้างหน้าเปียง เปียงตาย อีกตัวหนึ่งเปียงเลือดตาย
ของทัพมาเช
เป็นไงกองทัพมาเช ดำเกิน สีเสียวหน่อยนะวะโคยไหวปะนะ ไหวปะนะโคยอ่ะนะ ไหวปะนะ โคยไหวปะเนาะ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ไหวปะนะ ย้อนหลังขึ้นปะทุกคนย้อนหลังขึ้นปะดูดิย้อนหลังขึ้นปะ ขึ้นนะโอเค
ลุงครับลุง
ว่าไง
ลุงไหวเท่าไหร่ครับลุงหมู
ขยับไปดิขยับไปดิบังกล้อง
หมูลุง
เขาเสนอเท่าไหร่เขาเสนอเท่าไหร่เขาเสนอเท่าไหร่
เขาเสนอมา80อ่ะ
พ่อมึงอ่ะ
โคตรโคตรเยอะแล้วก็มีอีกคนนึงเสนอไปนู่นเลยอ่ะ120
กล้วยไปซื้อเฮียอะไรอ่ะ
รถประมูลดีกว่ามั้ง
โอ้พ่อมึงอ่ะ80 120ไอ้ควยเอ้ยไอ้เฮีย
ผมว่าเขาน่าจะแบบเตรียมซื้อรถประมูลคันนึงเลยอ่ะ
ไอ้เฮีย แกเฮียอะไรสัตว์ขายราคานั้นอ่ะ
ไปซื้ออย่างอื่นใส่ดีกว่าพี่ผมว่านะ
ควยกูไม่ทืบให้กระบุญเลยไอ้เฮีย
เขาซื้อ เขาแบบขายเตรียมซื้อรถประมูลได้หนึ่งคันอ่ะ
ซื้อกิ๊กกาแดง
เฮ้ยรอบประมูลรอบนี้กูว่าน่าจะเดือดอยู่กูคิดว่าน่าจะราคาขึ้น
ขอลองรถหน่อยได้ไหมครับไอคนที่เต็กลุง
ต่อเขาไป70อยู่รอเขาบอก
ได้ผมไปด้วยเหรอ
ทำไมมึงยังไม่มีเหรอ
กำลังได้ครับลุงอัดชิ้นส่วนไอ้รอต้องไปหมุน
หมุนอะไรวะ
หมุนหาลุงมันไม่มีอ่ะ
เอามึงเปิดเหรอ
ใช่ครับผมมีอยู่แล้วครับ
อ๋อหมุนสุ่มไอ้เนี่ยนะ
ใช่ครับ
สตาร์ทาวเดี๋ยวไปสตาร์ทาวเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปพี่เปาชวนมาอยู่ครับ
อะไรอีก10 นาทีนะ
บอกพี่เปาไปแล้ว
ซื้อบัตร